ไอ้เล็กไม่ยืน
ไปแบบนู้นผมไปข้างล่างร้อยเดินออกไปนู้นเพื่อนล่างมึงช่วยรถออกไปตามกูกูไม่รถไปยุ่งนู้น ซึ่งกูเดินกลับมาที่แล้วมานั่งนี่
เอา
ปล่อยแกเหงาไปรถกวน
เอาปล่อยเล็กปล่อยไอ้เล็กขึ้นแล้วที่มึงไปที่คนตายหรือไหม
ไม่ครับผมไม่ได้เดินไหมผมไปยุ่งนู้นก็ลงไอ้พอเล็กออกไปผมต้องกลับมานี่แล้ว
ปล่อยเล็กออกมึงกลับมานี่
ต้องตามไอ้เล็กเอาไอ้เล็กไอ้เล็ก
เดี๋ยวอุดที่ไหนคนเอาปอ ไอ้เล็กออกไปมึงกลับมานี่แล้วซึ่งมึงเห็นคนตายอยู่ตรงไหน
ไม่ได้เห็นครับ
ไม่เห็นแล้วตอนนั้น
ครับไม่สนใจเลย
ซึ่งทีนี้พอยิงไอ้เล็กทันเข็มนะทันไหม
ไม่ได้มันไปทางนั้น ผมเดินออกข้างนอก มันไปทางนั้น ไปยุ่งนู้น
ไอ้เล็กวิ่งไปทางไหนแกที่ตอนที่มึงยิงมันไป
แต่มึงอย่างถือคอนอยู่
ครับ ผมเดินกลับมาที่ผมมานั่งอยู่นี่ซึ่งมันไปตามหนาเจียนมา
ไม่ซึ่งคนมึงไหวไหนทีนี้
ผมมาตั้งตรงนั้นเลยเจ้า ครับบนพื้นนั้นแมน
นี่เล็กที่บอกว่าเขาจะมาตีกันใช่ไหมตีกับนายอภิสิทธิ์แล้วณรงค์ศักดิ์เข้ามาห้ามคือในวงเล่าเขาบอกมีอยู่5คนเอาย่อๆเลยเล็กก็ให้การวกไปวนมาบอกว่าเห็นเหตุการณ์บ้างไม่เห็นเหตุการณ์บ้างบางช่วงก็บอกว่าวิ่งหนีพันตำรวจเอกประภาสศรีสังจรผู้กำกับลานสกาซึ่งเป็นทีมสืบเนี่ยนะฮะก็สอบปากคำเล็กเพื่อให้เล็กเนี่ยยอมบอกความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งเล็กเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนกับคนตายก็เลยยอมรับถึงเหตุการณ์ทั้งหมด สุดท้ายมันคืออะไร
มันนี่ต่อยมันนี่ถูกมึงแต่คนตายก็มาว่างมันเลยถูกคนตายพอถูกคนตายเพชรมึงก็วิ่งเลยมึงนี่ในการตลอดถูกต้องไหม
ตอนที่ว่ามันจะไปทุบไอ้ ไปตีมึงอ่ะเห็นว่าไอ้คนตายชักกุชาเปิด มี
มันมีเล็กกูจับกัน
มี
มี
คนตายเหรอ
ครับแต่มันไม่เต้งนะนี่มันคือว่ามัน
กู้อย่างเดียว
อยากกู้อย่างเดียว
ดึงไปได้แล้วดึงไปได้แล้ว
ผมไม่ในใจกัน
ฮะ
ที่เอวคนตายผมไม่เห็นเนี่ย
อ๋อ
ไม่เล็กกูจับไปได้แล้ว
ผมไม่เห็นครับผม
รู้ว่าอยู่ในน้ำ
แต่ผมมาแล้วแต่ผมมาเก็บข้างหน้าแต่ว่าหนังอยู่เลยครับ
รู้ว่าไอ้แผลนี่เล็กกุชา
ไม่ครับ
ไอ้แผลนี่ว่าเกิดจากอะไรวะเล็กกุชา
ไม่ในใจผมตก
แต่ไม่มีปืนนะไม่ยิงกับปืนนะ
ไม่ครับ
โอเคไม่มีแท่งปืนไม่ได้ยิงกับปืน
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับความพยายามของตำรวจ
ค่ะ
ไหนจะต้องจับคนร้ายไหนจะต้องคุยกับคนซึ่งยังมีอาการดีดให้รู้เรื่องให้ได้นะฮะแล้วก็ต้องทำแผนให้สำเร็จด้วยจะได้ไม่หลุดในชั้นศาล